สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องด้วยครับเด้อ มื้อนี้แอดมินสิพาพี่น้องนะครับ ผมมาตามความฝันของคนฝันแม่น คนสองคนมาพ้อกันพอดีนะครับมื้อนี้ เกี่ยวกับความฝันของเพิ่นไผสิแม่นก็ไผเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ฝันกับเขาดิบ่แม่นว่า
อ่า
เว้าโพดดิ
บ่
แต่ว่าบ่ใครได้ลงให้
อ่า
เพิ่นเบิ่งปานใดดอกเพราะว่า
อ่า ผมก็บ่ได้ตามคือกัน
ผู้ใด เออ เพราะว่ามันถือกกะ อยากให้ลูกเปียดถือกน้ำสนอกฮัดจะ
อืม
อืม
ผู้ อืมเขามากกะ
อืม
มาเบิ่งกะให้ได้น้ำเนี่ย มันก็จังสิเป็นหยังบุญเนาะ
อืม
ฮะอยากทำบุญทับต้านมันก็พอได้เฮ็ดอยู่ดี
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ทำไป
เออ
แนว
ที่แล้วผู้ก็ถือเรียกได้น่ะฝันดีเพิ่นก็ถือได้น่ะนะ
ใช่ ทางพี่ก็ถือกว่าเนี่ย
เออเพิ่นได้มาเปลี่ยนสตือรถอยู่นี่ก็ย้อนว่าเพิ่นถือเรียกเรียกเพิ่นว่าไว้
ว่าถือเลข
อืม
ถือกตัวไหนถือถือเลขอะ
เออ
คือเสียบ
ถือเลขสิบ
ถือเก็บร้อนร้อนร้อนมาปีละเที่ยนี่แหล้ว
แม่น มีละเทียดิ
แหมสิบหลอนหลอนหลอนมาปีละเทีย
อืมรับกันรับ
ก็ถือไง
จังไหนคือกล้าถือกกันเนี่ย
ห่วย
อืม
จังไหนคือกล้าถือก
ก็ ก็ดิมักมัก
กล้าซื้อก็กล้าถือ
เออ
มัก
ตัวเนาะ
มักเรียกแบบคนบ่เคยมักบ่ค่อยมักดิ
อืม
เนี่ย
เออแบบคนบ่มักดิบ่เพิ่นเรียก
ตั้ง ตั้งมักหรือฝันได้นะมัน
ฝันพร้อมเราเราเราก็คนบ่มักนำฝัน
เอาเอา
เออ
เรียกไปไปจังซี่มันสิมันสินั่นอยู่
เอาฝันไว้จังไหนคือจะถือกสิบตัวเนี่ย
อืม
เออ
ฝันว่าไหนคือจะถือกสิบเอาเว้ากันน่ะ
ฝันว่าศูนย์เฮียง
โอ้ศูนย์แฮง
ศูนย์
อืม
อืม
อืมตีเป็นศูนย์แล้วผู้ชายตีเป็นน้ำหนึ่งน้ำหกไป
แม่น
โอ้
โอ
อืม
ก็เลยถือก
้
ก็เลยถือตัวเขาตีไป
เออ
อ๋อ
งวดหนึ่งฝันว่าเจ้าของเจ้าของ
ว่าว่าบ่ได้ตียากได้ต้นนี่เนาะ
เจ้าของเห็นนกตัวหนึ่งนกมาง่อยอยู่ต้นยางเลยสี่ไปสี่ก็เลย
อืม
อ่า
ซื้อหกหนึ่ง
อืม
ก็เลยถือกอีก
เออสี่ไปใส่นกนี่บ่ไปใส่ว่าใส่เขาสี่ว่าสิจับมันแต่ว่าบ่จับ
เออ มี
มิแต่สี่ใส่ซื่อนี่
อ่า
นิ้วมือก็เป็นตีเป็นหนึ่งก็ได้นิ้วก็หนึ่งน่ะมันว่าล่ะ
โอ
เออ้
หก้วิหกก็ก็หกแล้วนก
โอ้
เออ
นกกับวิหก
เออเขาเจ้าซื้อที่หกมันบ่ออกว่าที่มาออกของหนึ่งว่า
อืม เออสั่น
นั่นล่ะ
เออขึ้นแนวนั้นแต่วิหกตีเป็นหก <laughs> นกเป็นวิหก
อืมมีหกก็นกแล้วนั่นบ่ซั่นน่ะ
เออ โอ
เออ้ เอามันขึ้นอยู่กับบุญ
ตีเป็นหกนกก็ตีเป็นหกว่าที่นี่
เออ
ขึ้นอยู่กับดวงเด้อเนาะ
นั่น
เออคือบ่ออกนี่นี่ว่านกนี่ว่าวิหกตีเป็นหก
โชคเด้อเนาะเออแม่น คันท่าล่านี่มันสายน้ำเนาะ
ว่า
แม่น
เออ
อืม
คันว่าลี่นี่เด้
อืม
น้ำอีก
อืม
อ้าว
อืม
นั่น
คันวิหกนี่นกเนาะ
โอ้บ่ได้แท้
อืม
สิแล้ว
คันเหินฟ้านี่มันเชียงบิน
แม่น
อืม
คันบัตรสิถือแค่เรื่อง <laughs> ตีก็ได้
ว้าย ตีไปยังสั้นล่ะเนาะ
เออ
อืม คันรถนี่ก็รถอยู่
เออ
แม่นบ่ก็รถแต้มเอา
รถก็รถ
อืม
คันรถนี่แสดงว่าต้องลดแต้มมันบ่เนี่ย
แม่น เออรถแต้ม
รถเตรียม
คันรถไถนี่ได้บาน
อืม
คันรถไถเขาสิรถจังไหน อ่า
รถใหญ่แล้ว
รถนี่ก็คือ
เออ
รถแบบว่าคักเติบอยุ่นเนาะ
รถนี่เนาะรถนี่คือรถเป็นบ่
รถเตรียม อืมคือรถเตรียมหลายเติบ
เออ
อืม
โอ้
ส่วนมากที่ฝันได้เอาเองเลยแม่นบ่
แต่ว่าว่าบุญฝันเมื่อนั้นเนาะว่าความฝันให้ฟังนำ
อืม
ฝันว่า ขับรถไถไป รถไถไปติดลมติดก็ติดบวกบ่เลิกดอก
อืม
อันบวกนั้นผมมีป่าอยู่จักสี่ตัวห้าตัวนี่ล่ะ ปัจอยู่ในอันนั่นเขาเจ้าน่ะแม่อยู่ในอันเขาเจ้าเอาไว้บรรตัวเอาปลาไว้เจ้าของหน้าเขาเจ้าแม่
อืม
ที่ไปไถหน้าเขาเจ้าพะนะ
เออ
อันฝันจังได้จังฝันไปจังสั้นสนอก อืมมานี่รถไถไปติดลม พอไงนึงมาขับรถไถมาอีกก็เลยว่าให้เล่ามาดึงให้ เราว่าดึงบ่ได้ดอกดากมันเงื้องวางที่แหม่
อืม
เอาเฮ็ดจังไดกัน เอากัด ไว้ก็เอาปลาขึ้นสักวันพะนะ
อืม
ว่านแหม่ ก็เลยเอาปลาอยู่ในอันไอ้บ่มันกระสร้างดอกไอ้ถุงผ้าแยงผ้าเนื้อนี่ล่ะ
ถุงเขียวนั่นบ่
ถุงเขียวนั่นล่ะ เอาขึ้นมาเพิ่นได้มีแต่ปลาเข็งอ้อยต้อยว่า
อืม
ปลามีเจ็ดเลยเนาะ
แม่น
อืมปลามีเจ็ดนั่นปลาเข็ง อ่า น้ำปลาเข็งนี่มันจะเป็นหยังล่ะคันเฮาตี ตามฝันว่าเป็นเลขนี่เนาะ
แม่น
อืมกันตี
ก็ตีเป็นเจ็ดต้นแล้ว
ตีเจ็ดโลดบอกเฮ้
แม่น
อืม
บัดนี้สามตัวนี่เด้สี่ตัวสามตัวนี่เด้ อืม เลยญาติมันตกลงน้ำอีกกระทั่งรถไถกระติดเพราะรถไถ มันไปพ่อป่าก็ได้เอาป่าขึ้นให้เพิ่น ยังไงนะเราก็พูดแล้วยุดเสียงบนแล้วเรายางมาว่าสั่น
อืม
ยางมาเอาได้อันเอาป่าข่อยเด้อว่าสั่น ข่อยเสียวอยู่ว่าสั่นไม่ไงนั่นว่าดิ
อืม
ว่า ผู้ใดพ่อก็สิแม่นของผู้นั้นตัวไปเลยวางที่หรอกคน นั่นอยู่แล้วเนาะก็เว้า ความซื่อกับเรานะ เว้ยเจ้าเอารถไถเจ้าโลดว่าสั่น เราว่า
อืม
มันหยังจะมาเกี่ยวกับผู้นั้นกับฝันว่ารถไถนี่ละบาทนี่
มันเป็นจังซั่น
เออแต่ว่าจัก เจ้าของกับบ่มีดอกรถไถรถไถใหญ่นี่แหละจักรถผู้ใดดอกแต่ว่าหังได้ขับไป
เออซื้อเจ็ดสามล้นแล้ว
บ่ ห้วย อันเทียกระเจียวง่ายๆรถบ่เกี่ยวกับรถไถเนาะนะ
<laughs> ไม่ว่าเกี่ยวแล้ว
แต่ว่าติดน่ะกระสุนอยู่เด้ล่ะห้ามันนั่น ถึงศูนย์ให้รถไถติด บ่อยรถคันหนึ่งมาจากรถผู้ใดดอกมามาหวาดมาติดน้ำกันบาทนี่
อืม
รถไถก็ได้ติดมันติดน้ำกันอีก ขึ้นบ่ท่านได้อยู่ แต่ว่า ฝันจนแจ้งว่า มือขึ้น
ไปก็ฝันยาวครับแค่
ไว้มือล่างหัวเล็กเนี่ยเนาะ
ล่างมาเรียกเลยมันเนี่ย
เออมือที่แรกเลยฝันจังสั้นเลยมันตัว คิดว่าแล้วก็เลยที่บอกฟังว่าผู้นั้นฝันว่าเลี้ยงรถไถนี่แหละก็เลยคิดว่าว่าเลี้ยงรถไถไถอันนี้แหละพวกมัน
อืม อืม
ว่าที่ไปไถ
เลขตกพอดีนะ
แต่ว่าวัดไปไถแต่ว่าหังบ่บ่ได้ไถดอกรถไปติดหน้าเราสัก
อืม
ติดบวกเสียขั้นแท้ ยิ่งติ้งแล้ว ดากเรื่องเธอเด้อว่าท่าน
พอดีพอดีความฝันมาใส่กันพอดีมันก็เลยประกบพอดีมันก็เลยจำ
อืม อืม
รถไถเป็นสองคัน
เพิ่นก็เลยจำความฝัน
เลยเข้ากันเลย
นั่นแหละ
บัดรถไถนี่มันเป็นสองคันแต่นี่
อ๋อ
ตีวัดจังไหน สองคันนี่ รถไถนี่ตีเป็นหยังรถไถ
บ่ตีเอาเลยแล้ว
เตียวตาป่านี่ละไป
ว่องจักไหม
เนาะ
ว่องจักไปตีเอาหยังไหม
มันมัน มันมืดอยู่ด้วยอันอันอันว่าแต่ว่าไออันปลานี่ได้จับข้ากักปลาฉิงนี่ละไป จับขึ้นมากับไปว่างไว้
อืม
เออเราก็จักมาไว้จังไหนดอกไม่ไงนั่นเจ้าปลาคอยเด้อว่าจันห่วงมา
อืม
ไก่เติบอยู่ดิ ให้ฝันนั่น
ที่ให้มันเบิดเลยก็บ่ให้มันเบิดที่มันยังมอม ให้มันจะดีหรอก
อืม
แต่ว่าจนว่า จะเดินขึ้นเลยล่ะล่ะไม่ไงนั่นเดินใจ
บ่ อ๋อ
เดินมาใจ
ว่ามาเฮาเข้าห่มที่ปะ นั่งในห่ม อ่ะคุยกันเฮาบัดที่นี่
เออ
งวดมังหันโชคดีอยู่ยังครับ
กะใครอยู่ครับ
โชคเออใครอยู่ใครอยู่
ก็ได้ใส่อยู่
ใครอยู่
แต่ว่าฝันขึ้นนี่มันฝันเขาว่าถอยกล้วยกล้วยจอดอยู่ซื่อๆก็ถอย
ฮะ เอาคือเสียงเบาแท้บัดที่นี่
จอดอยู่ซื่อก็ถอยนะ
อ๋อจอดอยู่ซื้อก็ถอย
<laughs>
จนรถไถนาเขาเนี่ย
รถไถนาเอานี่ละรถเดิ้นเดินตามนี่ละ
โอ เดินตาม
เออ
ฝันเมื่อคืนนี่วะ
มันมาขึ้นนี่ละ
อ๋อ งวดมังหันก็ถือถือถือสิบติ
สิบ
ถือสิบ จังไดคือได้สิบเอาได้ได้ซื้อสิบบัดที่นี่ ถามไม่กันนะ
สามที ฝัน แล้วก็ฝันเห็น ฝันเห็นเล็กน้อยนี่ละ
อืม
อืม เล็กน้อยตีเป็นหนึ่ง อืม
ศูนย์เด้อฮะนะ
ศูนย์นี่ ฝันหลายมือแล้วฝันว่าศูนย์นี่ ศูนย์คักศูนย์เนี่ยนะ
อืม ศูนย์คักศูนย์แน่ติ
ศูนย์คักศูนย์เนี่ย แล้วเก้าขันละทีของฝันหางมันอยากชอบอยากเป็นเด็กล่าง
อืม
อืม
มักสิเป็นเลขลางติ
มักสิเป็นเลขล่าง ส่วนมากคนต่อลัทธิแต่ละบุคคลมันบ่ล่ะ
อืม แม่นอยู่ดอกวะ
<laughs>
ว่าที่นี่เมื่อคืนนี่ได้ฝันว่า
เมื่อคืนนี่ก็เลยฝันว่า
รถ รถไถนาเนี่ย
รถไถนานี่ละรถเดินตามนี่เพราะว่ารถเขาไปไปซ้อมไปซ้อมอยู่วันต่อก็เลยไปจังไดจังไปฝันเกี่ยวมัน
อ่า อ่า ครับ เออไปฝันเกี่ยวมัน
คือไปซ้อมอยู่ลานสร้างน้อยนั่นเนาะ
อ๋อ
เมื่อเมื่อเช้านี่ก็ให้เด็กน้อยไปเอาแล้วล่ะไปเอา มาแล้วมาเขาบ้านเขาเฮียนแล้ว
ฝันว่าขับไปใส่ประเทศนี่มันคือได้
มันจอดอยู่ซื่ออยู่หน้าพุ่นละ
โอ้ฝันว่ามันจอดอยู่นะ
เออจอดอยู่หน้าพุ่นละ จอดอยู่ซื่อๆเอาเอาคุ้ยเหล็กจังไหนคือถอยว่าอยู่
อืม
จับจังไรก็บ่อยู่ถอยไปเรื่อยๆหูเมียขึ้นหูเมียขึ้นป้าเจ้าของฝันตัวนี่ว่า
อ่า
ว่าตีนก็เลยคือได้ว่า คุ้ยเหล็กไปสอบมันก็สอบแล้วแล้ว
อืมซ่อมแล้วแล้ว
อืมสอบแล้วแล้วคุ้ยเหล็กแต่ว่าฝันเกี่ยวมันนั่นไหม
อ๋อ
เฮาบ่ได้คิดว่าไปหามันจังแม่นเฮาเลยฝันเกี่ยวไปสิล่ะ
อ๋อ
อืมก็เลยตีเอาว่าที่
ตีตีจังไหนปัดที่นี่
ตีสิบเอ็ดแล้วผมตีสิบเอ็ดเพราะว่า
ตีสิบเอ็ด
เพราะว่าออกช่วงออกมาใหม่ๆช่วงออกคุ้ยใหม่ๆนั่น ฝันฝันว่าเลยขับคุ้ยอ้อมเฮียน มันออกสิบเอ็ดแต่ว่าออกบน
อืม
แต่ว่างวดนี้ฝันว่ามันถอยว่าที่นี่นี่ล่ะมันหลายปีแล้วบ่ได้ฝันเกี่ยวนี่
อ๋อ
บ่ได้ฝันเกี่ยวหลายปีแล้ว
ฝันเจียวงวดนี้ผัดฝันว่ามันถอยเตี้ย
ฝันว่ามันถอย ว่าหันมันออกสีมันบ่ผมก็คิดว่ามัน
อ้าวโอ้มันออกสีไปแล้ว
มันออกสีไปแล้วว่ะ
บัดนี้ มาฝันเกี่ยวมันก็เลยฝันว่า
อืม แม่นมันถอย
ก็เลยที่ว่าเคียงสิบเอ็ด
เกียร์สิบเอ็ด
มันถอย
แม่น
มันถอยก็เลยว่ามันสิเป็น เลขล่างบ่
เด็กล้าง
อ๋อ
รถนี่คือว่ามันถอยแล้วลงล่างแล้ว
มันคือดีแท้เนี่ย บ่ได้กลับดิเนี่ย
บ่ได้ครับ
ล่างอย่างเดียวเลย
ลากอย่างเดียว
อ๋อ
อันละความฝันความฝันก็จังสั้นละเอา
คือดีแต่ว่า <laughs> อ๋อ
เรียกแต่สิผู้ที่เชื่อหรือบ่เชื่อก็
อ่า โอ้ยมันก็เป็นเรื่อง
แต่ละบุคคล
อ่ามันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติมันเนาะ
เออเออเรื่องธรรมดาธรรมชาติเนี่ย
ความเสื่อไผมันเนาะ
ครับ
แต่ว่าเอาฝันมาเว้าสู้กันฟังนี่ก็ดีเด้ล่ะเนาะ
แม่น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 ครับ
เอาไปได้เปรียบเทียบบางหันบางนี้อยู่
ไปไปพิจารณาเบิ่ง
พิจารณาเบิ่งหาเทียแมนเนาะ
ครับแม่น
อันแมนก็ดีใจน้ำ
ครับผม
อ่าหาเทียโชคดี
ครับ
ล่างตัวเดียวขอหลอกว่าต้องกลับพร้อม
ครับครับ
โอ้ยดีดีดี <laughs> อ่ะ ไทยเฮาไทยเฮาพี่น้องท่านผู้ชมก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ
พิจารณา
ความฝันของพ่อชิดเพิ่นนะครับ เพิ่นฝันว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกับรถไถนาเพิ่นแต่กี้มันเคยออกสิบเอ็ดข้างบนแต่งวดนี้เพิ่นฝันว่ามันถอย นะครับฝันว่ารถไถนาเพิ่นถอย เพิ่นก็เลยว่าสิบเอ็ดนี่มันจะอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวเดียวหางเดียวบ่ต้องกลับเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะลองพิจารณาเพิ่นครับหาแต่แมนอีดีกันบ่แมนก็ถือว่าเอาความฝันมาเว้าสู่กันฟังอาจจะเป็นโชคลาภเพราะว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ซื้อซิปตัวเดียวคอรอเพิ่นก็ถูกโชคดีไปนะครับ อ่า เพิ่นก็สิฝันจังซี่ นะครับกันเพิ่นฝันย่ำใดเพิ่นก็โชคดีเอารดนะครับแต่ว่าสิบ่ใครฝันพร่ำเพรื่อนะครับ เพิ่นนี่โดนๆไม่ค่อยฝันเทื่อนึงเอาให้พี่น้องโชคดีอยู่ดีไม่แห้งสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ เพิ่นถามเพิ่นครั้งแรกเลยดิเนี่ย อายกว้างพร้อม <laughs> โชคดีโชคหมานครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ